ในโลกที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีการทหารทวีความเข้มข้นขึ้นทุกปีประเทศไทยในฐานะหนึ่งในประเทศยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ไม่อาจนิ่งนอนใจได้การพัฒนาขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของกองทัพไทยจึงกลายเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์สำคัญที่มุ่งมั่นผลักดันสู่ความมั่นคงในระยะยาวโดยมีเป้าหมายหลักในการสร้างขีปนาวุธที่ผลิตได้เองภายในประเทศและมีความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างเต็มรูปแบบภายในปี สองพันสามสิบ ความเป็นมาของโครงการขีปนาวุธไทย โครงการพัฒนาขีปนาวุธของไทยเริ่มต้นอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเน้นการศึกษาวิจัยในระดับเบื้องต้นก่อนจะมีการตั้งหน่วยงานเฉพาะทางในกองทัพเพื่อวิจัยเทคโนโลยีการขับเคลื่อน ระบบนำวิถี และวัสดุโครงสร้างในช่วงต้นปี สองพัน จนกระทั่งในช่วงปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยภายในประเทศและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากพันธมิตรบางประเทศทำให้เกิดความก้าวหน้าอย่างมีนัยยะ ความสามารถของขีปนาวุธไทยในปี สองพันสามสิบ ในปี สองพันสามสิบ คาดว่าประเทศไทยจะสามารถพัฒนาและจัดประจำการขีปนาวุธหลายประเภท ได้แก่ ขีปนาวุธพื้นสู่พื้นระยะใกล้และระยะกลาง มีระยะยิงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แปดร้อย กิโลเมตร ใช้สำหรับป้องกันภัยจากภายนอกและเป็นเครื่องมือในการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ Anti-Ship Missile พัฒนาโดยใช้ข้อมูลจำลองจากขีปนาวุธฮาพูนและ สี่ แปดศูนย์สอง เพื่อให้สามารถป้องกันน่านน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีอัจฉริยะ ใช้เทคโนโลยี จี พี เอส และระบบเลเซอร์ผสาน เอ ไอ ในการค้นหาเป้าหมายลดอัตราความคลาดเคลื่อนในการยิง การพึ่งพาตนเองและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ จุดเด่นของนโยบายขีปนาวุธไทยปี สองพันสามสิบ คือการเน้นการพัฒนาและผลิตภายในประเทศ โดยมีการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมป้องกันประเทศ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแกนกลางของการวิจัยและผลิตขีปนาวุธทั้งยังสนับสนุนให้ภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาเข้าร่วมในห่วงโซ่การผลิตส่งผลให้เกิดการจ้างงานการพัฒนาองค์ความรู้และการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น ความร่วมมือระหว่างประเทศ แม้ไทยจะเน้นการผลิตเองภายในประเทศแต่ก็มีการประสานงานและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับพันธมิตรเช่นเกาหลีใต้ ยูเครน และอิสราเอล เพื่อนำมาปรับใช้กับสภาพแวดล้อมและข้อจำกัดของไทยข้อตกลงในลักษณะ Joint Development ช่วยให้ไทยสามารถลดเวลาในการวิจัยและเพิ่มประสิทธิภาพได้เร็วขึ้น ความท้าทายและข้อจำกัด แม้จะมีพัฒนาการที่น่าจับตามองแต่ไทยยังคงต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายด้านเช่นงบประมาณที่จำกัด การควบคุมเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เทคโนโลยี embargo และปัญหาการระบายบุคลากรคุณภาพสูงไปยังต่างประเทศอย่างไรก็ตามด้วยความตั้งใจของรัฐบาลและกองทัพความท้าทายเหล่านี้ถูกวางแผนและรับมืออย่างเป็นระบบ บทบาทของขีปนาวุธในความมั่นคงแห่งชาติ ขีปนาวุธไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ช่วยป้องปรามภัยคุกคามจากต่างชาติเพิ่มอำนาจในการเจรจาทางการทูตและเสริมสร้างความมั่นใจในประชาชนการมีขีปนาวุธที่พัฒนาได้เองจึงสะท้อนถึงศักยภาพและอธิปไตยของไทยในโลกยุคใหม่ สรุป สู่ทศวรรษใหม่ของขีดความสามารถไทย ขีปนาวุธไทยในปี สองพันสามสิบ เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากผู้บริโภคสู่ผู้พัฒนาจากการพึ่งพาต่างชาติมาสู่การยืนด้วยขาของตนเองและเป็นหลักประกันว่าไทยจะไม่ตกเป็นเป้าหมายที่ง่ายในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนหากเดินหน้าตามแผนที่วางไว้ประเทศไทยอาจกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของภูมิภาคในอนาคตอันใกล้นี้